สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแกะพัสดุจากร้านน้องคนนี้นะคะ นี่น้องอะตอมนะนี่ โอเค เราก็มาแกะกันเลยนะคะว่าน้องว่าพี่สั่งอะไรไปนะคะ โอเค อันนี้พี่เขาแกะเรียบร้อยแล้วคือตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือของที่สั่งไปเนาะก็จำนวน3ชิ้นนะคะ ที่รอบก่อนน้องลงส่งมาให้นะคะ นี่ก็จะเป็นปังแผ่นผู้น่ารักของเรานี่เองนะคะ คือเนื้อดีมาก นี่ก็จะเป็นแท็กอันนี้คือน่ารักเดี๋ยวจะเก็บเองนะ ในความรู้สึกโอเค ก็มาร้านคนต่อมานะคะ จะเป็นร้านของน้องคนนี้นี่
วันนี้กระหม่อมมีหน้าที่ลาดตระเวนแถวนี้พอดี
แต่ชื่อเฟซน้องจำไม่ได้ว่าชื่อเฟซอะไรนะคะ ก็ชื่อตามนี้เลยเนาะโอเค ก็มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปนะคะ อันนี้ส่งแบบแฟลชนะคะ อันนั้นส่งแบบลงทะเบียนเนาะโอเค มาดูกันดีกว่าโอเค อันนี้เขาแกะเสร็จเรียบร้อยพอดีว่าแกะทั้งตูดเนาะทั้งตูดกล่องโอเค1 2 3นี่ค่ะ ก็จะเป็นอันที่พี่สั่งไปนะคะ นี่มาดูกันเนาะ
กระหม่อมนำสุราชั้น
นี่นะคะก็จะเป็นเจ้าโถส้วมผู้ที่คอขาดนะคะ
อ้อ แล้วเมื่อสักครู่
แล้วก็จะเป็นเจ้ามินเนี่ยนเหมือนเดิมนะคะทุกคน
ท่านตาไม่ได้ส่ง
แล้วก็จะเป็นมินิ แล้วก็จะเป็นอันนี้
กระหม่อมไม่เห็น
แล้วก็จะเป็นอันนี้
มาก่อนกระหม่อม
บันตัวนี้
ความเป็นไปยังมาไม่ถึง เรื่องนี้กระหม่อมไม่แน่ใจ
ทำไมไม่แน่ใจ
แล้วก็เป็นอันนี้
เห็นมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เป็นอันนี้ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นของแถมนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย